วิธีการตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ ให้เลือกไปที่แท็บเมนูด้านซ้ายบนสุดนะครับ ให้เลือกแท็บออกมา เสร็จแล้วกดไปที่การตั้งค่าเครื่องพิมพ์ นะครับ อ่า อันนี้คือเครื่อง Printer นะครับที่ทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ กดไปที่ดินสอ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เลือกนะครับว่า กระดาษเป็นไซส์อะไรนะครับ แล้วก็ เป็นการปริ้นกระดาษ thermal นะครับ ใบเสร็จต้องการพิมพ์ทั้งหมด หนึ่งใบ หรือว่าต้องการพิมพ์ซ้ำสองใบ คือสามารถเลือกสองตรงนี้ได้ นะครับ หรือว่าไม่ต้องการพิมพ์ใบเสร็จเลยกดติ๊กออกแบบนี้ได้ครับ ในการพิมพ์ใบออเดอร์นะครับ ใบสั่งอาหารเนี่ยเลือกได้สามแบบด้วยกันนะครับ เลือกได้แบบ item หรือเลือกได้แบบเป็นหมวดหมู่สินค้า หรือเลือกได้แบบที่เป็นพิมพ์ออเดอร์รวมทั้งใบเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วร้านก็จะใช้เป็นแบบ cat แบบนี้นะครับ ผมเลือกแบบ cat ละกัน ตรงนี้ครับประเภทสินค้าที่เราจะปริ้นใบออเดอร์นะครับ สามารถ เลือกทั้งหมดได้ หรือว่าจะเลือกเฉพาะบางหมวดอาหารก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการ พิมพ์แค่ non coffee ice แล้วก็ hot แล้วกดยืนยันเลยครับ เท่านี้หมวดโปรโมชั่นที่ผมมีมันก็จะไม่ปริ้นใบออเดอร์ออกมานะครับ อันแล้วก็อันนี้คือการตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ ครับผม